Best of the month ผู้ชนะประจำเดือนพฤศจิกายนได้แก่ s ูเปอร์สตาร์โชว์เสนับสนุนโดย Superstar Academy b e l i e v ฟ i อินยู s e l เสัปดาหห์น้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase ส hey. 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 สำหรับทุกคนที่เข้ามาออเดิชันกับเราในวันนี้ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็นแล้วคุณละ่ะ ม <icana> ีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหมก็อยากจะเป็นนักร้องที่สามารถร้องได้เต้นได้ครับอยากเป็นนักแสดงค่ะไมอยากเป็นนักดลตงเครับ และก้าที่่่จะลงมือทอททพววกเเราาาชุววากความฝันเป็นจริงได้ Every dream is possible หลักสูตรปริญญาตรีศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาดนตรีสาขาศิลปะการแสดงวิทยายลายัยซูเปอร์สตาลลร์คอลเลจออฟเอเชีย